สลิมเวล อาหารทดแทนมื้ออาหาร เพื่อการควบคุมและลดน้ำหนักภายใต้หลักการทางโภชนาการ มีสารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ โปรตีน และใยอาหารสูง มีโอเมก้า สาม หก เก้า MCT oil แคลเซียมสกัดจากนม มีกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิด รวมถึงวิตามินและเกลือแร่ ยี่สิบเก้า ชนิด เสริมด้วยสารอาหารช่วยเร่งการเผาผลาญ ได้แก่ แอล-คาร์นิทีน แอล-เฟนิลอะลานีน โคลีน และอิโนซิทอล ผ่านการรับรองมาตรฐานจากทั้งอย.ฮาลาล และ จี เอ็ม พี อีกทั้งยังได้รับขึ้นทะเบียนเป็นสินค้านวัตกรรมแห่งชาติ ผ่านการวิจัยทางการแพทย์ในผู้ป่วยอ้วนลงพุง หรือ Metabolic Syndrome คือมีภาวะที่รอบเอวเกินมาตรฐาน มี บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ ไขมันสูง ไขมันพอกตับ ความดันสูง และเบาหวาน จากคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากในทุกด้าน มีหลายรสชาติให้เลือกรับประทาน ทั้งกาแฟ ชาเขียว โกโก้ และข้าวโพด สะดวก อร่อย ละลายง่าย อิ่มสบายท้อง ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตน รับประทานแทนมื้ออาหารวันละหนึ่งมื้อ เลือกรับประทานแทนมื้อใดก็ได้ เพื่อควบคุมน้ำหนัก หรือรับประทานแทนมื้ออาหารวันละสองมื้อ แนะนำให้เลือกทานแทนมื้อเช้า และมื้อเย็น เพื่อลดน้ำหนัก สลิมเวล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมหรือลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดี และผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ไขมันพอกตับ โรคหัวใจ และความดันสูง โรคอ้วนระดับสอง หรืออ้วนลงพุง มีจำหน่ายในศูนย์โภชนะโปรเวล ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ร้านค้าเพื่อสุขภาพชั้นนำ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee และ เจ ดี Central